โอ้ย โอ้ย เกินอีก เอามานี่ อ้าว ตึ๊บ ตึ๊บ ไม่ มันเกิน เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันอยู่ข้างในได้ อ่า นี่ ปึ๊บ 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 โอ้ย เราควรจะมีแสงสว่างรอบๆบ้านนะ แล้วเราจะทำท็อตยังไงดี เราจะใช้ชาโคแต่เราใช้ไม้ไปหมดแล้วอ่ะ อ่า นอนได้สักทีแซ่ โอเค วันนี้เอารูปร่างของบ้านให้มันได้ก่อนแล้วกันเนาะเออ ไปทำกันต่อ เออ ตรงนี้เราลืมวางบันได อ่า ขุดขึ้นอีกนิดนึงหน่อย หนึ่ง สอง เพลง อ่ะ โอเค นะฮะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย อ่า ตึ๊บ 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 โอ้ย ทำไมบ้านเรามันดูแปลกๆแฮะ ซิกแซก ซิกแซกไปหมดเลย เออ ดีดีดี เออ เออ โอ้ จบตรงนี้พอดีเลยฮะ อึ๊บ ชึบ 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 หืม ดู professional มาก แต่จริงๆแล้วลำบากมาก อ่า อุด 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 น้ำไม่น่าจะพอนะ แล้วเราก็ต้องไปหาท็อตด้วย ซึ่งเราก็จะใช้วิธีการตัดไม้เอา หรือว่ามันมี ใต้ดิน เราขี้เกียจขุด อ่า เดี๋ยวลองขุดดูก็ได้ แต่จริงๆแล้ววันแรกๆนี่อาชาโคเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากจริงๆ เราสามารถหามันได้ง่ายๆโดยการ เอ่อ เอาไม้มาเผา แค่นี้เราก็ได้ชาโคแล้ว อ่ะ อุบ อุด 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 เย่ ปึ๊บ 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 อ่า จะหมดไหมเนี่ย อ่า นี่ชุดสุดท้ายแล้ว หมดแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย เราคงไม่สร้างบ้านแบบซีซั่นหกแล้วมันเล็กไป อันนั้นมันเล็กไปจริงๆ ไอซีซั่นแปดมันหน้าตามันแบบ เกินไป มันเหลี่ยมเกินไป มืด โอ้ my god แย่แล้ว เราต้องหาแสงสว่างโดยเร่งด่วน โดยการที่เราจะเผาไม้เลยเนี่ย เสียสละสักนิดนึง อ่ะโอเค จัดไปชุดใหญ่ไฟ